สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของ BOONNEWS ประจำวันพุธที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้อยู่กับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตาม BOONNEWS ได้นะคะ ทาง GBNUS ดอท คอม ทาง Facebook ค่ะ BOONNEWS ที วี และทาง YouTube BOONNEWS Channel วันนี้ค่ะเรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยค่ะ ทางด้านผู้แทนวัดพระธรรมกายนะคะ ได้ร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสถาปนา หนังสือพิมพ์ข่าวสดและโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาพระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ร่วมแสดงความยินดีและอำนวยพรเนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบเก้า ของหนังสือพิมพ์ข่าวสด ณ สำนักงานบริษัทข่าวสดจำกัด พร้อมกันนี้ยังได้บริจาคสมทบทุน เพื่อสร้างสาธารณกุศลให้กับมูลนิธิ ดอกเตอร์โกวิทวรพิพัฒน์โดยมีนายถากูลบุญปาน กรรมการผู้จัดการบริษัทมติชนจำกัดมหาชน เป็นผู้แทนรับมอบ ในโอกาสนี้วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ยังได้แสดงความขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสด ที่ได้นำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์ของวัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่อง อาทิ ข่าวการประกาศผลสอบบาลี ข่าวพิธีตักบาตรพระ สองหมื่น รูปที่ประเทศเมียนมา และโครงการธรรมยาตราเป็นต้นจากนั้นได้ไปอำนวยพรในโอกาสก้าวสู่ปีที่ หกสิบเจ็ด ของสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี และบริจาคสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสร้างสาธารณกุศลร่วมกับสถานีที่อาคารปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน โดยมีนายผาติยุทธใจสว่าง ผู้อำนวยการช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี รักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สำนักงานขายบริษัทอสมทจำกัดมหาชน เป็นผู้แทนรับมอบในครั้งนี้ค่ะ ในวันนี้ค่ะ BOONNEWS มีความเคลื่อนไหวนะคะ ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ที่ได้ลงทำความดีสากล ห้า ประการ ณ มหารัตนวิหารคต สิบเก้า มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ สามเณรในโครงการบรรพชาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ไซต์อบรม เจ็ด ได้พร้อมใจกันรับบุญทำความสะอาดสุขภิมานหรือห้องน้ำ และลานส่งน้ำ เพื่อปรับสภาพความเป็นอยู่ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สมกับบทฝึกความดีสากล ห้า ประการ เพื่อให้สามเณรได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติตามหลักความดีสากล โดยมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้เป็นต้นบุญต้นแบบของความสะอาดในวัดพระธรรมกาย ซึ่งเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะคอยเดินตรวจดูความสะอาดเรียบร้อยทุกวัน โดยเฉพาะจุดที่สกปรกที่สุด และทำความสะอาดยากที่สุด ก็คือห้องน้ำและห้องครัวที่รวมอาหารเก่าและอาหารใหม่นั่นเองที่ห้องน้ำท่านก็ลงมือนำสาธุชนทำความสะอาด ทั้งล้วงทั้งขัด แนะนำสั่งสอนทุกอย่างจนเป็นวัฒนธรรมคุณยายมาจนถึงปัจจุบัน และบทฝึกวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ ได้ถือสืบทอดมาถึงผู้ที่มาอบรมที่วัดพระธรรมกายทุกคน จะต้องผ่านหลักสูตรการขัดห้องน้ำให้สะอาดเรียบร้อย ไม่มีกลิ่น ไม่เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์ต่างๆ อันเป็นการปลูกนิสัยที่ดีให้แก่ผู้เข้าอบรมซึ่งสามเณรทุกรูปในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย จะต้องผลัดเปลี่ยนการรับบุญเป็นประจำทุกวัน เพื่อปรับเปลี่ยนนิสัยให้รักความสะอาดและความมีระเบียบ ซึ่งความสะอาดและความเป็นระเบียบนี้ จะทำให้สามเณรได้ฝึกสติ สังเกต สบาย อารมณ์ดี ส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมดีขึ้นควบคู่ไปกับการฝึกความดีสากลสิ่งเหล่านี้เป็นการปลูกฝังศีลธรรมให้กับสามเณรผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา ที่จะสืบทอดพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยืนยาวสืบไปค่ะ
รับบุญขัดวิมานครับ รู้สึกมีความสุขมากครับทำให้เราได้เรียนรู้จากการใช้อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง การขัดวิธีการขัดได้หลาย ๆ อย่างอะครับ เช่น ขัดเกลาจิตใจตัวเอง ฝึกการขัดห้องน้ำ รู้จักการฝึกตนเองอะครับ ให้รู้จักมีความอดทน รู้จักความสะอาด รู้สึกดีครับได้เห็นพอเวลาขัดเสร็จแล้วห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ
และทางด้านสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ไซต์อบรม ห้า นะคะ ได้ลงฝึกระบบหมู่ค่ะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ไซต์อบรม ห้า ได้ลงฝึกระบบหมู่ ณ บริเวณมหารัตนวิหารคต สิบห้าถึงสิบหก วัดพระธรรมกาย ซึ่งการจัดระบบหมู่ในครั้งนี้ เพื่อจัดระเบียบให้ดูแลสามเณรได้อย่างทั่วถึงโดยหนึ่งหมู่จะมีสามเณร ห้าถึงเจ็ด รูป จากนั้นได้กำหนดหน้าที่ของสามเณรในแต่ละหมู่ โดยมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง หัวหน้ากลุ่ม มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยพระพี่เลี้ยง ทำทุกอย่างเหมือนพระพี่เลี้ยง สอง ผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่ม มีหน้าที่พาสมาชิกที่ป่วยไปหาหมอ และช่วยหัวหน้ากลุ่มอีกด้วย สาม เลขานุการ มีหน้าที่จดจำการประชุมกลุ่ม สี่ วิชาการ รวบรวมเอกสารส่งพระพี่เลี้ยงห้า วินัยทร มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในหมู่ หก ภัตตาหาร มีหน้าที่ไปรับปานะมาให้เพื่อน และ เจ็ด สถานที่และอุปโภค มีหน้าที่ติดตามว่าสมาชิกในหมู่ขาดเหลืออะไรบ้าง ซึ่งแต่ละหน้าที่ในหมู่จะถูกหมุนเวียนทุกวัน สามเณรแต่ละกลุ่มต่างช่วยกันโหวตว่าใครจะเหมาะสมทำหน้าที่อะไร ถ้ารูปไหนชอบช่วยเหลือพระอาจารย์ ดูแลเพื่อนสหธรรมิก ก็จะได้เป็นหัวหน้ากลุ่มถ้ารูปไหนชอบกฎระเบียบก็จะได้เป็นสามเณรวินัยธร ซึ่งสามเณรทุกรูปต่างสนุกสนานและตื่นเต้นกับหน้าที่ของตนเอง ได้ช่วยกันซักซ้อมการทำหน้าที่ที่ได้รับ เช่นซ้อมการเข้าแถว การเดิน การขานชื่อเพื่อนเป็นต้นค่ะ
ผมเป็นรองหัวหน้าหมู่ครับ แล้วก็มีคนเลือกครับ ถ้ามีคนป่วยก็พาไปห้องพยาบาลดูแลลูกหมู่ครับ มันจะได้ทำให้สามเณรในกลุ่มได้มีวินัยรักษาคนในกลุ่มทำให้มีความระเบียบเรียบร้อย จะได้ช่วยลดภาระให้พระพี่เลี้ยงครับ ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับธรรมะเพิ่มขึ้นได้การนั่งสมาธิ แล้วก็มีได้ความเป็นระเบียบมีวินัยครับ
วินัยธรปลุกเพื่อนที่ยังยังไม่ตื่นครับปลุกเพื่อนให้เพื่อนมาเข้าแถวแล้วก็ไปดูว่าเพื่อนพับผ้ายังครับว่าเต็นท์มันตุนอาหารไว้ไหมว่าเขาทำอะไรไหมครับดีครับที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะมีเพื่อนเยอะอยู่บ้านไม่มีอะไรครับเล่นแต่เกมครับก็ดีใจครับบวชพ่อแม่แม่ให้มาบวชพ่อแม่เลี้ยงเรามาอายุเยอะแล้วครับก็อยากตอบคุณพ่อแม่อยากให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์ครับได้นั่งสมาธิก็จิตใจว่างทำอะไรก็ง่ายครับ
ผมก็ได้เป็นเลือกตั้งได้เลือกตั้งเป็นหัวหน้าหมู่ครับ และก็จะดูแลลูกหมู่ที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำให้ไม่ให้ลูกหมู่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แล้วก็จะดูลูกหมู่ไปตลอดครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดจะทำหน้าที่แทนพระพี่เลี้ยงครับ ให้มากที่สุดครับ การบวชในครั้งนี้ผมรู้สึกปลื้มใจครับที่ได้บวชให้กับพ่อและกับคุณแม่ครับ และยายและพี่สาวครับ การบวชในครั้งนี้ผมก็ขอขอบคุณพระอาจารย์หรือพระพี่เลี้ยงที่พาผมมาบวชในครั้งนี้ครับ แล้วก็มีอาหารดีๆ มีกับข้าวเยอะ มีเพื่อนๆดีๆ แล้วก็มีความรู้ดีๆครับ มีความรู้ด้านพุทธะ แล้วก็การนั่งสมาธิทำให้มีสมาธิจิตไม่วอกแวก ผมรู้สึกปลื้มใจครับที่มาบวชและก็รู้สึกดีที่มาอยู่ไซห้าครับ แล้วก็รู้สึกได้เห็นพระมหาเจธรรมกายเจดีย์ครับ
ช่วยพระพี่เลี้ยงดูแลเพื่อนๆครับ เวลาเพื่อนๆไม่สบายหรือว่าขาดหายก็ไปไปบอกพระพี่เลี้ยงครับ ตั้งใจมากครับ เพราะว่าเพื่อนเขาก็เลือกเราครับ ดีครับ เพราะว่าเราจะได้ฝึกตนให้อยู่กับหมู่คณะ และมีความสามัคคีครับ เอื้อเฟื้อต่อกันครับ บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ยังเด็กครับ พ่อแม่ลำบากหาเงินมาให้เราครับ ภาคภูมิใจในตัวเองมากครับ บวชและส่งผลบุญให้กับพ่อแม่ญาติโยมที่มาร่วมบุญกับพวกเราคุ้มครับ เพราะว่าบวชแค่หนึ่งเดือนมันถือว่าเป็นระยะที่สั้นมากครับ แถมได้บุญเยอะอีกครับ
ผมได้เป็นหัวหน้าครับ ผมช่วยงานพระพี่เลี้ยง พระอาจารย์ และดูแลน้องๆของหมู่คณะของผม ผมจะดูแลให้ดีที่สุดครับ ผมภูมิใจมากที่ได้มาบวชวัดธรรมกาย เพราะพ่อแม่อยากให้ผมมาบวชที่นี่ ผมได้ความรู้จากธรรมะ และพระพี่เลี้ยงอื่นๆอีกมากมายครับ ผมได้เห็นเจดีย์ที่สวยงาม ได้ดูหนังสามมิติ ได้รู้จักเพื่อนๆ ผมอยากให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์กับพ่อ ทุกคนในครอบครัว ผมจะทำให้ดีครับ
ทางด้านสามเณรธรรมทายาทจาก สี่ โครงการค่ะ ได้เข้าพิธีอุปสมบทหมู่ ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร แขวงบางค้อ เขตจำทอง กรุงเทพมหานคร สามเณรธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ ห้า โครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ สี่สิบเจ็ด โครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่วันคุ้มครองโลกเฟสหนึ่งและเฟสสอง ได้เข้าพิธีอุปสมบท โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์ ปริญญาธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเป็นพระอุปัชฌาย์สำหรับการจัดโครงการอุปสมบทหมู่ทั้ง สี่ โครงการนี้ เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้รับการศึกษาและฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ให้เป็นคนดีมีศีลธรรม สามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังเป็นการบวชเพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณโดยภายหลังจากเข้าพิธีอุปสมบทแล้ว พระธรรมทายาททุกรูปก็จะได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อเป็นพระแท้ที่โลกต้องการค่ะ ไปดูกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์โดยในสัปดาห์นี้พระวรายุทธปุญญภาโคได้นำคณะผู้มีบุญสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลยังความสงบสุขร่มเย็นให้บังเกิดขึ้นพร้อมทั้งได้สวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพร้อมทั้งแผ่เมตตานอกจากนี้พระชิสนุพงษ์นาถกโรได้แสดงธรรมเรื่องแม้เทวดาก็ช่วยไม่ได้สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ประจำสัปดาห์หมู่บ้านรักษาศีลห้าจัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนอำเภอพนมสารคามและอำเภอใกล้เคียงได้มาทำความดีสร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะเกิดเป็นพลังสามัคคีพร้อมทั้งได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดีโดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามได้จัดโครงการนี้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีค่ะ และในวันนี้นะคะทาง BOONNEWS มีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะที่ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อความสงบสุขร่มเย็นของแผ่นดินไทยไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศอันดับ หนึ่ง จังหวัดสระบุรีอันดับ สอง จังหวัดนครราชสีมาอันดับ สาม จังหวัดปทุมธานีอันดับ สี่ จังหวัดมหาสารคามอันดับ ห้า จังหวัดชลบุรีอันดับ หก จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับ เจ็ด จังหวัดเลยอันดับ แปด จังหวัดสุรินทร์อันดับ เก้า จังหวัดอ่างทองและอันดับที่ สิบ จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับ หนึ่ง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สอง นครหลวง สิบสาม อันดับ สาม นครหลวง สิบ อันดับ สี่ นครหลวง หนึ่ง อันดับ ห้า นครหลวง หก อันดับ หก นครหลวง เจ็ด อันดับ เจ็ด นครหลวง แปด อันดับ แปด นครหลวง เก้า อันดับ เก้า นครหลวง สิบสอง และอันดับ สิบ นครหลวง ห้า ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้คุณณัฐรดาทิพย์ฉากฉลักนะคะได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นที่ต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปติดตามได้จาก World News ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ละศูนย์ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีบุญในต่างแดนได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน โดยในวันนี้นะคะ เรามีภาพบรรยากาศความปลื้มปิติค่ะ โดยเราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่า สิบเก้า วัด ภาคพื้นอเมริกา แคนาดาค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน คณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ในการนี้คณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยมะลิ และจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา และได้ร่วมกันปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย พร้อมโปรยดอกไม้สักการะดวงแก้ว ต่อมาจึงเป็นพิธีทอดผ้าป่า สิบเก้า วัด ภาคพื้นอเมริกา แคนาดา โดยมีกัลยาณมิตรมังกร กัลยาณมิตรทิพย์สวรรค์นรินทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายกองบุญโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยร่วมบุญต่างๆ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แจ้งข่าวบุญ พร้อมทั้งได้มอบของที่ระลึกแก่คณะเจ้าภาพ และได้ร่วมถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญยานพาหนะแก้วค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรรัตน์เนตรไทย กัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย ส่วนพิธีถวายพวงมาลัยหอมสุคันธมาลา โดยมีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์ กัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวราวงศ์ และกัลยาณมิตรวิกตอเรียแวง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรภูลพิไล กัลยาณมิตรลอยบัมกาเนอร์ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์เยสุวรรณ กัลยาณมิตรปานทิพย์โพทองเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญยานพาหนะแก้ว โดยมีกัลยาณมิตรวิมลรัตน์เบิร์กเล่ และกัลยาณมิตรอุ้ยเหงียนเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์สายสมร และกัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และในโอกาสนี้พระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส และเมื่อใจทุกท่านสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิจิตตาชูจิตารมณ์ กัลยาณมิตรเจนนี่พิมพิวงศ์ และกัลยาณมิตรอมรแซนเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายฟลอริดา โดยมีกัลยาณมิตรวิจิตตาชูจิตารมณ์ กัลยาณมิตรจินนี่พิมพิวงศ์ และกัลยาณมิตรอัมพรแซนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยบำรุงวัดแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่า พร้อมทั้งได้นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกภาพกิจกรรมงานบุญที่แต่ละศูนย์ได้ส่งมาให้พวกเราได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งภาพเหล่านี้นะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่พวกเราชาวพุทธนะคะ แม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจค่ะและช่วงนี้นะคะ World News ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตาม BOONNEWS ได้ทาง GBNUS ดอท คอม ทาง Facebook BOONNEWS ที วี และทาง YouTube ค่ะ BOONNEWS Channel ส่งข่าวดีๆมาให้เผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับช่วงนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว BOONNEWS ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามพิธีสรงน้ำพระเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี
ห้า บิ๊กบุญที่คุณไม่ควรพลาด ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านสร้างบารมีร่วมกันในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาคเช้าเวลา หกนาฬิกา พิธีตักบาตรพระภิกษุสามเณรโครงการบรรพชาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ ภาคสายเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีปฏิบัติธรรมและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกา พิธีทอดผ้าป่าเพื่อบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ณ สภาธรรมกายสากล ภาคเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีเปิดม่านมงคลบรมจักรพรรดิ โบสถ์พระไตรปิฎกหลังแรกของโลก และภาคค่ำเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีจุดประทีปเวียนประทักษิณและฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรครบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองล้าน สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบ ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ รักษาใจให้ผ่องใส รักษากายให้แข็งแรง แล้วมาสร้างบารมีร่วมกันนะครับ